สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับผม มื้อนี้เดินทางมาหาพ่อแต้มนะครับผม มาหาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะครับท่านผู้ชม FC ผู้เพิ่นรอ ผู้เพิ่นถามก็มีนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม เลขติดบนพ่อเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับ ติดบนติดล่างนะครับ ชุดบนถือว่า 4 มาอยู่ท่านผู้ชมนะครับ ล่างนะครับ 3 กับ 7 นะครับผม มานำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 3 กับ 7 มานำกันนะครับ แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ได้จับนะครับ เป็นเลขติด 3 กับ 7 นะครับ เอานะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันนะครับ เพื่อได้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อมักเพื่อชอบนะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม หรือเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งไว้ก่อนนะครับ มาให้พ่อเพิ่นลงให้คือเก่านะครับท่านผู้ชม โอ้ พ่อเพิ่นปลูกผัก ผักแป้นพี่น้อง ผักแป้น ผักบัว อันนี้ผักบัว อันนี้ผักแป้นบ่ ผักบัวคือกันพี่น้องนะ ผักบัวอยู่หน้าบ้านนะครับ ผักแพวก็มี บักพริกนะครับ เอานะ มาชมมาฟังนำกัน สวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาให้เขานะพ่อเนาะ
ครับผม เขาบ่เข้าก็มาคือเก่า
เขาบ่เข้าก็มาพี่น้อง
ครับผม
เพราะนะครับ ลงให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นนะครับผม เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้ามักถ้าชอบนะครับ ก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ งวดที่ผ่านมาก็มาอยู่ท่านผู้ชมนี่นะครับ ชุดบนพ่อนี่นะครับ มาแต่ 4 นะพ่อเนาะ
แม่น
เด่นบ่เข้าพี่น้อง
มันไปบนไปล่างเนาะ มันหนึ่ง
นะครับ นี่ชุดล่างท่านผู้ชมนะ พ่อเพิ่นเด่น 5 กับ 6 ติด 307 นะครับ ติดมานำกัน 3 กับ 7 นี่นะครับ เพิ่นมานำกันนะครับ พ่อเพิ่นก็เฮ็ด 7 อยู่หลักหน่วยอยู่นะครับ 3 กับ 7 เพิ่นมานำกัน จับคู่ไม่เข้า บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาไหม มื้อนี้มาก็จะให้พ่อเพิ่นย้ำให้เลย เอามาเบิ่งสูตรนำพ่อเพิ่นก่อนพี่น้อง
ทั้งบนทั้งล่างคือเก่านั่นละ สูตรเก่านั่นละเลข
สูตรเก่า
4 กับ 6
ครับ งวดเมื่อกี้ 4 กับ 6 เนาะพ่อเนาะมา
แม่น
4 อยู่ งวดนี้ได้ตัวใดครับพ่อ
1 กับ 3
งวดนี้ 1 กับ 3
มานี่หลักหน่วยมันออกใหม่เด้อบัดนี้
ครับ
สูตรใหม่ สูตรใหม่ แต่ว่าอันนี้สูตรเก่า
ครับ
สี่หางแขนๆ บ่ต้องเอาหลายหางบัดนี้
ครับ
นี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เอฟซี อันนี้
ใจสูตรนี่
แม่นนี่นะ อันนี้สูตรเก่า อันนี้สูตรใหม่
ครับ ถ้าจับใส่สูตรนี่ก็จะได้สี่หางเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บัดพ่อได้จะงวดนี้จะเอาสูตรนี้จับใส่นี่
แม่น
แขนๆ ไปเลย อันนี้คือชุดบน
ชุดบน
ครับ 1 กับ 3 นะครับ เลขติด 6 กับ 0
แม่น
เอาจะได้สี่คู่ ชุดบน
ครับ
เอาแขนๆ เนาะพ่อเนาะ <laughs> บรรยากาศดีอยู่เนาะพ่อช่วงนี้เนาะ
แม่น
บ่ฮ้อน
เออ
เออ หนาวบ่ ยามมื้อเช้าทางนี้หนาวบ่
หนาว หนาวอยู่
ยามคืนก็เย็นคือกันเนาะ
ลมเบิดมื้อเลยมื้อนี้
เออ มื้อนี้ก็ลมเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้พ่อเพิ่นเขียนให้ท่านผู้ชม บ่ต้องรีรอนะครับท่านผู้ชม
เลย
มาคือเก่าพ่อกันมา <laughs> เขาว่าเขามาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลขวิ่งอย่าพลาด 1 ธันวาคม
ครับ สัญจรนี่พ่อ
บ่เกี่ยวสัญจร
บ่เกี่ยวสัญจรแม่นบ่
แม่น คันมันสิเข้ามันก็เข้า เข้าสัญจรก็ได้ คันเข้าจังได๋มันก็บ่เข้า
ครับ สูตรพ่อเพิ่นให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ชุดบน เลขเด่นเลขวิ่ง 1 กับ 3 พี่น้องนะครับ ติด 6 กับ 0
ทั้งสองนี่ล่ะ
เด่นทั้งสองเลยป่ะครับ
แม่น
งวดนี้ 3 กับ 1 เด่น มีแต่ชุดสองตัวมาพ่อ
หลักร้อยมีให้อยู่
หลักร้อยมีให้บ่พ่อ พ่อจับทั้งที่ห้า เฮาใส่ชุดสามตัวด้านหน้า พ่อจับคู่มาทั้งพี่พ่อ
จับหลักร้อยบ่ได้จับ
ใจทั้งพี่
เอา 1 6
16 10 สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อว่าสี่คู่เท่านั้น
อ๋อ 10 บ่เอาละ 10
เน้นสามคู่ครับ
แม่น
10 บ่เน้นพี่น้อง
มายาก 10
ครับ เน้นกับ 16 36 30 ถ้าผู้ใดมัก 10 ก็หาไว้ท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อเพิ่นเขียนชุดสามตัวให้นำนะครับ งวดนี้หานะครับ หาได้โชคพี่น้อง หรือเฮาเบิ่งไว้
หลักร้อยบ่ได้จับไปดิ
เอาจับเลยพ่อ
จับเลยบ่
จับให้ผมเลย จับใส่เลยพ่อ จับใส่สามตัวเลย ให้เอฟซีเพิ่นได้เห็นได้เบิ่งนะครับ บ่ทันได้มักเฮาก็เบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง แต่ว่าถ้ามักก็จั่งไปหาลอตเตอรี่ เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัว หรือหาเฮาได้โชคไง หลักร้อย 5 กับ 9 536 530 เอาผู้ใดมักเก้ากะ 936 930 เด้อพี่น้องเด้อ
ชัดบ่
ชัดพ่อ ชัด ชัดครับผม เอาคุณแม่ครับผม
ล่างเนาะ
ครับ จังว่าไอ้นึกว่าเสียงคุณแม่ตำหยังคือหอมแต่สะดอก ตำบักหุ่งบ่แม่ จะว่าหอมกลิ่นปลาร้าไหมท่านผู้ชม นั่งอยู่กับพ่อนี่ได้ เออ เสียงแม่เพิ่นตำส้มตำ คือเปิด คือหอม ไอ้ปลาร้าคือหอม หอมนี่แม่ เออ หอม หอมตำบักหุ่ง หอมตำบักหุ่งแม่ เออ เอาครับผม เชิญแซ่บครับ เชิญแซ่บ ช่วงบ่ายๆ พอดีพี่น้อง
เออ พี่น้องกินตำบักหุ่ง
ครับผม เหมือนมากินตำบักหุ่งนำคุณแม่ได้ท่านผู้ชมเด้อ
จ้า มาตำบักหุ่งแซ่บๆ
คุณนะ
ตัว
คุยไอ้
ข้าวปุ้นก็มีเด้อ มา
กับข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นก็มี หวดก็มี
นี่แหละของแซ่บ นะครับเลขเด่นเลขวิ่งล่างเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็มป่ะ
แม่น
ครับ จับชุดเต็มเลยครับผม
บ่จับ
บ่จับชุดเต็มป่ะ
บ่
ถ้าผู้ใดจับชุดเต็มก็จะได้หกคู่ท่านผู้ชมนะครับ 28 29 38 39 ถ้าชุดเต็มก็จะมี 27 37 นำท่านผู้ชม อันนี้พ่อเพิ่นให้แค่สี่คู่
ตัวจะมีกันกันนะอยู่เพราะว่ามันเลขมันคนละสูตรดินี่
ครับ ครับ
มา 28
เน้นที่ 28
38 โอ้ วัดเด่นเนี่ย
อากาศมันเย็นพี่น้องบ้านเฮานะครับ อากาศเย็นตอนเช้านี่น้ำเย็นเจี๊ยบเลยแหละพี่น้อง แต่ว่าสายมาแน่ก็มีแดดพี่น้อง แดดอุ่นๆอยู่นะครับ แต่ว่าก็ลมแรงนะครับ ตอนค่ำช่วงค่ำนี่ค่ำเร็วแล้วก็จะอากาศเย็นนะครับ บ้านเฮาได้สัมผัสอากาศหนาวพี่น้อง แล้วก็ปีนี้ฝนตกเดือน 11 พร้อมนะครับ ช่วงนี้ทั้งผู้เพิ่นน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นกำลังใจ
พี่น้องเด้อ
นะครับ ทั้งน้ำท่วมพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องสุคู่สุคนนะครับ ให้ผ่านวิกฤตไปให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ กัน 23
กันไว้ กันไว้
23 32 โอ้ บ่มีหวังเขียนพ่อแต้มเส้นนี้ก็ได้เด้อพ่อ ตัวน้อยๆ
โอ้ ไล่คำทายได้บ่
นี่เขียนใส่ตะมุมนี่ก็ได้พ่อ นี่ นี่ นี่พ่อ นี่เขียนใส่ทั้งๆนี่ก็ได้พ่อ พ่อแต้มนี่เลยนี่ ทั้งนี่เลย เดี๋ยว FC เพิ่นจะถาม โอ้ ผู้ใดน้อเนี่ย ขยับก็ได้บ่พ่อ จับขยับก็ได้พ่อ
เอาช่องนี้ได้
เอาพี่น้อง นี่ เอา
ชัดบ่เนาะพี่น้อง ได้
เน้นคักๆ ตัวใดพอชุดล่าง
เนี่ย 28 38
28 38 หาลอตเตอรี่ไว้เลย
เออ
ไอ้พี่น้อง ถ้ามักไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง บ่มักเบิ่งไว้ก่อน พ่อเพิ่นก็ว่าเอานะครับ ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งไว้ก่อน งวดที่ผ่านมาพี่น้อง เลขติดมานำกันเด้อ ชุดล่าง 3 กับ 7 มาด้วยกันนะครับ ชุดบนนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งบน 1 กับ 3 นะครับ เลขติด 6 กับ 0 นะครับ เลขติดพ่อก็ถือว่าเดินดีทั้งบนทั้งล่างนะครับ พ่อเพิ่นจับให้ชุดบน 4 คู่ 16 10 36 30 เน้น 3 คู่นะครับ 16 36 30 นะครับ 10 นี่พ่อเพิ่นว่าบ่เด่นปานใด หลักร้อย 5 กับ 9 นะครับ 536 530 ผู้ใดมักหลักร้อย 9 กับ 936 930 นะครับ เน้นให้ 3 คู่ 16 36 30 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งล่าง 2 กับ 3 เด้อพี่น้องเด้อ เด่นเท่ากันนะครับ เลขติด 7 8 9 นะครับ ถ้าจับเต็มชุดก็ได้ 27 28 29 37 38 39 หลัก 7 พ่อบ่จับนะครับ จับให้ 28 29 38 39 กันไว้แน่ พ่อเพิ่นว่า 23 32 นะ เพราะว่ามันเด่นคัก หามานำกัน
แม่น
แต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นให้ถ้ามักคักๆ คือ 28 38 พี่น้อง หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ชุด 3 ตัวกะ 536 530 เท่านั้นนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้อง
มัน
มาให้พ่อเพิ่นลงให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มักชอบนะครับ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เป็นแนวทาง คือบ่าวเฒ่าว่าพ่อเพิ่นก็ว่างวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มี มาคือเก่า ลงให้เอฟซี ให้เพิ่นได้เบิ่งได้เห็น เพราะว่าจะถ่าแต่งวดเข้ามาหาพ่อ หามันเข้าบ่ได้มา เอฟซีก็จะบ่เห็นจังซี่นะพี่น้อง ลงให้ได้เห็นว่าเข้า เฮาก็จั่งว่าเข้า บ่เข้าก็จั่งว่าบ่เข้านะพ่อเนาะ
ครับ
เอา ขอบคุณพ่อแต้มครับผม
ครับผม ครับ
ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง ให้โชคให้หมานครับผม ครับ สวัสดีครับ